สวัสดีครับมาพบกับชนะวันละดาว EP ที่ 33 นะครับ อยู่กันที่ rank คอม 2 1 ดาวครับ กดมาแบบ solo rank เลย ตัดภาพมา นาทีที่ 10 เลยนะครับ เล่นป่าคีล่าเคลียร์มังกรก่อนนะครับ เกมตอนนี้ตามอยู่ ตัดภาพมาตอนนี้ก็ โคตรโคตรที่จะแย่นะครับ ตายไปกดไป 11 ตัวเลยคีล่า โอ้โหมันดูตรงนี้ก็อนาจใจครับ 42 ครับ สุดท้ายตาย โอ้โห แพ้แย่มากๆครับ ตานี้ตากดไป 12 ตัว ฟรีเลยครับ เพื่อนด่าว่ากันแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ต้องยอมรับเนาะ เล่นไม่ดีครับทำให้ ดาวร่วงไปเป็น คอม 2 0 ดาวครับ ตามสภาพครับ อันดับ 5 แน่นอนครับ เราก็ ต้อง กด อีกต่ำๆอย่างน้อย 2 ตาครับ เพื่อที่จะให้เป็นบวกนะครับ คลิปนี้จะได้ ลงได้นะ พยายาม กดอีก 1 ตาครับ ในความพยายามครั้งนี้จะได้หรือไม่ครับ มาดูกันครับว่าวันนี้จะจบกี่เกมครับ ตัดมานาทีที่ 18 แบบนี้ แล้วมาเคลียร์แล้วเหมือนเสียทั้งก๊อตด้วย
ถูกโจมตี
เสียทั้งก๊อตโอ้โหสุดยอดครับ ตายแพ้อีกแล้วครับ น่าจะร่วงไปเป็นคอม 3 4 ดาวครับ โอ้โห ยากจริงๆครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ แบบ solo rank แบบนี้ไม่น่า เลยฮะ แต่ก็ต้อง สู้กันต่อครับ เพื่อคลิปเนาะ อย่างนี้ต้องเล่นต่ำๆ ถ้าชนะ 1 2 ถึง 3 ต้องชนะอีก 3 ตารวดนะครับ ตัดมาเกมนี้ตัดมาชนะเลยเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงตัดมาแบบชนะเลย ก็บวกเป็นคอม 3 5 ดาวครับ ใช้คีร่าเล่นนะครับ ก็เพื่อคลิปมันจะไม่ได้ยาวและน่าเบื่อเกินไปนะครับ ลุ้นกันกับ challenge นี้กันต่อครับ ซันก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วยังขึ้นคอนกันไม่ได้เลยครับ แล้วนี้ตัดนาทีที่จะเข้านาทีที่ 13 แล้วครับ เล่นเป็นเอลดอร์ป่าครับ เสียเลนกลาง ฝั่งเขาก็
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มี
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
เทนป่านะครับ
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
แล้วเราเขาได้ ดาร์กด้วยช็อตนี้เพื่อนเราเข้าไปแบบนั้นทาร่าวิ่ง แล้วเสียโลม แล้วทาร่าอ้อม ล่อไปให้นะครับตอนนี้เราต้องใช้เวลามาเคลียร์เลนเนาะ เพราะเพื่อนอุตส่าห์ล่อไปให้เราด้วยเราก็ทำ wave ตรงนี้ แล้วพยายามต้องไปแล้วเพื่อน การเลนกลางอยู่นะครับเราก็ warp กลับก่อนดีกว่า ช็อตนี้ทำ wave ได้แล้วก็กลับบ้านได้นะยังทันนะครับ เป็นการดึงความสนใจมาครับแล้วเรามาเคลียร์ที่เลนบนกันต่อครับ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
อย่าพยายามสู้ไปให้นานที่สุดครับ
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น
อย่าไป เสียป้อมให้มากกว่านี้ครับไม่งั้น
ป้อมในของเรา
แย่แน่ครับแล้วเรากลับเอานี้รีบรีบเลยครับแล้วดีนะเราออกเป็นดาบกันเวทครับ
ถูกโจมตี
เลยป้องกันได้แล้วตอนนี้เรากลับก่อนดีกว่าครับแล้วเสียป้อมครับ เสียถึง3ทางโอ้โห
ฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
จะไหวไหมล่ะครับ
หว่านเมล็ดความสุข
แต่ก็ต้องสู้ครับมันยังมีโอกาสได้นะครับ
และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
ยังไม่เสียก๊อตยังมีโอกาสพอจะกันได้แล้วช็อตนี้ เก็บกิกซี่ได้ เห็นเป็นต้นไม้ยิงต้นไม้น่าจะตายครับแล้วไล่มาได้ครับ ตายถึง3ตัวครับฝั่งเรา ช็อตนี้อีก ไม่กี่วิก็จะเกิดก๊อตขึ้นแล้วต้องชิงเอาก๊อตตัวนี้ให้ได้ครับถ้าอยาก จะมีโอกาสพลิกเนาะ อยากจะพลิก ก็ต้องทำเลนและทำก๊อตนะครับ ก๊อตให้ได้พยายามได้เอาแล้วเราไปกดพันิชนี้แย่ครับ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ถ้าเปิดก๊อตเวลานี้ก็ไม่ทันการแล้วครับแล้วเราดันไปเรื่อยๆครับแล้วก็เอ้าตอนนู้นเพนโดดไป หวังว่า จะเก็บทาร่าหรือเปล่า แล้ว ไม่เก็บไม่ได้แล้วช็อตนี้ เราโดน3ทางครับยังไงก็ต้องเคลียร์ก่อนครับ เคลียร์3ทางก่อนถึกมากๆครับแล้วช็อตนี้เขาดันมาตรงกลางหมดเลยครับแล้วเพน เข้ามาวิบวับแบบนี้เรากด เข้าไปจะว่าคิดหวังว่าจะเก็บเพนครับ แล้วเก็บไม่ได้ครับโอ้ น่าจะ เรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งเกมครับพลิกไม่ไหวจริงๆครับ ร่วงอีกแล้วครับ เป็นคอม3-4ดาวอีกแล้วครับ เกมนี้คลิปนี้ จะไปจบกันที่ กี่เกมแล้วครับ ไปจริงๆครับคอม3-4ดาวครับ ไม่ย่อท้อครับ ไปกันต่อเลยครับ เกมนี้เล่นเป็นอ้อยครับ เข้าสู่นาทีที่ 9 รูปเกมนำนะครับ รูปเกมป้อมและคีปต่างๆนำอยู่ แต่สกอร์รวมตามอยู่นะครับ แบบนี้เราเห็นเขาเปิดอยู่แล้วโอ้โหวินสวยครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
ซาต้าไปช่วยเพื่อนซะหน่อยครับ เรา เห็นวิธีท่ากระโดดไปแล้วน่าจะของเยอะก็เลยไม่กระโดดดีกว่าสลิง และช็อตนี้ ช็อตเลนกลางเหมือนจะมีปะทะกันครับ อาจิเข้าไปใส่ซาต้าแบบนั้นเลยครับ
ไม่ว่ายังไง ฉัน ให้เจอ
แล้วเก็บซาต้ามาได้แล้วแม็ก ช็อตใส่ครับ โอ้โหช็อตใส่แพนด้าได้
Your team has destroyed a tower.
ด้าล่วงไปแล้วช็อตนี้ก็
มังกรฟาดฟัน
มาดูกันครับว่า จะเป็นอย่างไรครับกับช่วงเวลา late game ฝั่งเราตายไป3ตัว ตอนนี้หนีอยู่แล้วครับโตโร่ เอาโตโร่ลงยากเหมือนกันครับถ้าตัว damage ไม่มีนะ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
แล้วเราเข้าไปเกาแล้ว
พลังมังกร
ulti ออกครับ เอาเราพุ่งไปติดแบบนี้ อันตรายครับ อันตรายมาก แล้วเห็นแม็กแบบนี้แม็กก็หวานเลยสิครับ เราต้อง เข้าให้ลึกที่สุดแล้วครับ เพราะว่า ไม่งั้น <laughs> โอ้ยแล้วแม็กก็โดนไทเทเก็บครับ ไม่งั้นแม็กจะมีโอกาสหนีได้ ถ้าเรารู้ตัวว่าไม่ไหวแล้วนี่คือการแลกกับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แม็กไปเลยนะครับ
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
ยังไงก็พยายามแลกไปเลยเนาะ
คิดผิดซะแล้ว
ตัดมาสกอร์ตอนนี้ 15-20 แล้ว ฝั่งเราก็ยังไปตามอยู่นะครับ แต่รูปเกมยังพอ สู้ได้สูสีครับทั้งสองทีม แล้วช็อตโน้นบวกกันที่เลนบนครับ สลิงช็อตนี้ไม่ติดครับ เราเคลียร์ creep เลนล่างก่อนดีกว่า ไปเจอโอเมนครับ ไม่น่าแล้วโอเมนมูออกโอเมน flicker เอ้ย ulti ไปแล้วด้วย งี้ลุมสกรรมกันได้เลยครับ เพราะว่าโอเมนจบตอนจะไม่ติดเนาะ ถ้าติดมาอ้อยก็สู้ไม่ไหวแล้วครับ สู้กับโอเมนแพ้นะ ถ้า 1-1 กันถ้าไม่ได้ลุมนะครับ เดี๋ยวช็อตนี้เราเกี่ยวมาเอาเอลสุแล้วเสียวฟิกครับ
ยับไปซะ
เราตามเอลสุเต็มที่ครับ หวังว่าจะเก็บเอลสุให้ได้ แล้วเราตายครับ แล้วช็อตนี้โดนหรือเปล่าครับ นั่นไงครับ แพ้อีกแล้วครับล่วงไม่ขึ้นสักทีครับ ยังก้าวอยู่ที่เดิมครับ คอม3 4ดาวอยู่นั่นเองครับ โอ้โห ดูไปดูมาก็ชักจะเหนื่อยแล้วครับ ไปกันต่อครับ เอ้าไม่ใช่4ดาวล่วงไป3ดาวไม่ใช่จำผิดครับ แต่ตอนนี้เราเป็นซาต้าครับ เล่นเป็นซาต้า roam นะครับ ซาต้า roam เลยนะครับ อีกแล้วครับ ชอบเล่นเหลือเกินครับซาต้า roam ต้องมั่นใจด้วยล่ะครับ ถ้าเล่นซาต้า roam แล้ว ต้องมีประโยชน์ถึงที่สุดครับ นี่แล้วโดนแล้วครับ อย่างนี้ต้องเสีย flick และ ulti เลยครับ ไปเปิด map ให้เพื่อนแบบนั้น ต้อง รีบไปเติมเกมแล้วครับ แพ้ขึ้นมาเป็นตัวที่ ให้เพื่อนว่าได้เลยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของซาต้านะครับ ต้องทำเกมให้ดีครับ ลำให้ได้ stack เยอะๆ และช็อตนี้เราช่วยเพื่อนลำใส่ฟอร์เรนหน่อยครับ แล้วลำไม่ถึงครับ ช็อตนี้แย่เลยครับ ลำไม่ขึ้น
เคลียร์ creep เลนกลางที
ลำติดครับ ช็อตนี้ต้องโดนว่าครับ แย่ครับ แย่มากครับ ไม่ได้มีผลอะไรเลยครับ ทำให้เกมแพ้ซะเสียซะด้วยครับ และช็อตนี้เราดีนะครับ ที่มีแรดดันออกไปแล้วช็อตข้างบนเราก็ตายด้วย สุดท้ายเกมนี้เหมือนมีแรดแบกนะครับ ยื้อไปให้เราหน่อยนะครับ แล้วมีใครเกิดมาหรือเปล่าครับ
ถูกโจมตี
จะบอกนะว่า อีกแล้วเหรอ อีกแล้วครับท่าน โอ้โห คอม3 2ดาวครับ ตอนนี้คอม3 2ดาวใช่ไหมครับ แพ้แล้วเล่นเอาซาต้ามาแพ้ด้วย โอ้โห สุดๆนะครับ สุดๆจริงๆครับ ต้องขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยครับ ช็อตนี้จับเวเลสมาเป็น เวเลส roam ครับ น่าจะเวเลส roam นะถ้าจำไม่ผิด เรามาชนะได้ หรือเวเลส off นี่แหละ off หรือเปล่า มาชนะได้นะครับ ทวงคืนมาเป็นคอม3 3ดาวครับยังไงเป้าหมายเราต้อง คอม2 2ดาวให้ได้ครับวันนี้ให้เป็นบวกให้ได้ถึงจะจบคลิปนี้ได้นะครับ แล้วเป็นตัดมาเป็นนาทีที่จะเข้านาทีที่18แล้วแต่ไปเป็นนาคอสครับ แล้วก็ตีป้อมดีกว่าครับช็อตแบบนี้ หนีก่อนครับหนีก่อนมาตีป้อมครับ3ทางหรือเปล่าครับ นาคอสเล่นนาคอสเท่าไหร่นี่เท่ากับ3ทางนะครับส่วนใหญ่ เพื่อนๆเป็นกันหรือเปล่าครับถ้าเพราะว่ามันเป็นตัวทำเลนได้ดีมากๆครับตัวนี้ โอกาสได้3ทางเยอะมากนะถ้าเกมนำนาคอส เป็นตัวที่ได้3ทาง เปอร์เซ็นต์สูงมาก จากประสบการณ์ก็ ระดับ 80% ได้เลยนะครับถ้าจับนาคอสเท่ากับ3ทางนะครับ ก็ย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ก็มันเป็นสะดวกเป็นตัวต่อการทำ3ทางหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ ถ้าช็อตแบบนี้เราเข้าไปตีป้อมดีกว่าครับ แล้วเราพลาดครับ ตายครับ จะทำเหมือนว่าช็อตนี้เขาจะสวนมาได้ด้วยแล้วเขาได้ก๊อตครับ นี่แหละครับห่วงที่จะตีป้อมมากเกินไปก็แบบนี้ครับทำให้ลูกเกมเสียได้นะครับ
ป้อมในของเรา
แต่ช็อตนี้เราก็
ถูกโจมตี
ไม่ท้อที่จะตีป้อมครับ ไม่ท้อครับและเจอครับ เจอเขาดักอยู่ครับแล้วตายครับ ตายไป8แล้วครับเพื่อที่จะป้อม แล้วสุดท้ายเราก็ไปตีได้เนาะแต่ ไม่ได้ตัดให้เพื่อนๆดูครับแล้วเราตายไป8แล้วด้วย ช็อตนี้ยังยื้อกันไปยื้อกันมาได้แล้วเราได้3ทางมา ช็อตนั้นก็เสียก๊อตเนาะแล้วสุดท้ายเกิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วไปเอา3ทางได้แต่เราก็กันอยู่นะครับ แล้วช็อตนี้นัวกันที่ก๊อตครับแล้วเป็น ริปโป้ครับเก็บ double kill ไปได้ สวยครับเพื่อนแบกได้ดีครับ ตอนนี้เราไม่มีฟ้าใช้งานแล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เราติ๊กไปที่เพื่อนที่ก๊อตนะครับเพราะว่าขึ้นลำบากครับหรือจะขึ้นกันเลยครับ ฝั่งเขาตายไปถึง2ตัว ต้อง ชวนเพื่อนตีก๊อตกันแล้วครับ เพื่อนหวังจะไปจบบ้านกันเลยเหรอครับ ถ้าหวังจบบ้านเราก็ตีบ้านสิครับ โอเคครับ เพิ่มมาอีก1ดาวครับผม ตายเยอะจริงๆครับ ขอ แล้วได้เอฟเฟกต์กันดาวมาด้วยครับเป็น4ดาวแล้วความ3ต้องได้อีก3เกมครับ ถึงจะบวก แล้วช็อตนี้ตัดมาเราเป็น
An ally has been defeated.
ตัดมาเราก็ตายเลยครับเนี่ย <coughs> ตัดมาเป็นไบค์นะครับไบค์ป่า ไหวหรือเปล่าครับไบค์ป่า แล้วเขาลาดเอาบูเราไปได้คีล่า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาจากแพทนี้ เปอร์โหดนะครับ ช่วยแบกด้วยนะครับมาจาก แล้ว
Your tower has been destroyed.
ไม่อยากให้เพื่อนรอนานเดี๋ยวตัดไปช่วงช็อตพีคๆท้ายเกมเลยดีกว่าเนาะ
Triple
แล้ว มาช็อตนี้เพื่อนตายกันหมดเลยครับเราพยายามทำกลางนะครับไม่ให้ creep ไปดันแล้วเราจริงๆควร warp กลับนะครับไม่ควรมาตีกลางเพราะว่าเห็นคิวคอร์ดไปอย่างนั้นแล้วตีกอร์ดเป็นตัวตีบ้านด้วย
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
ก็คือแล้วเขามาขนาดนี้ครับ
Been destroyed.
ก็ อีกหนึ่งตาครับเสีย ตัดสินใจพลาดเลยนะครับว่าขอโทษทีมเลยครับช็อตนี้ล่วงอีกแล้วอ้าวแล้วอ๋อมีเอฟเฟกต์เนาะ ทำให้เมื่อกี้ไม่เสียดาวครับและตัดมา
Defeated. An ally has been defeated.
พอเมื่อ กี้ไม่เสียก็
Your tower has been destroyed.
มาเสียตานี้ก็ได้ครับ โอ้โห เสียอีกแล้วครับ โอ้โหแพ้กันเอรนาวเลยครับ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวขึ้นนะครับอยู่ประมาณนี้แหละครับ อยู่ยาวไปครับเพื่อนๆอยู่รับชมกันไปครับจนกว่าจะจบคลิป ว่าจะไปจบกันที่กีตาร์ครับ สถิติเคยมีบอกแล้ว46เกมครับโอ้โห ไปตามดูกันได้นะครับคลิปนั้นแพ้ไปได้ไม่ขึ้นเลยครับ46เกมแค่1ดาว ตอนนี้มาเป็นที่เอรันดอร์ครับ เอรันดอร์ป่าแบบนี้ ตัวเอา object ก็ต้องตีเอาให้เพื่อนหน่อยครับ object แล้วเพื่อนไปเรียกฝั่งตรงข้ามมาแบบนี้ครับ ไม่เป็นวันนี้ไม่ดีไม่ตีต่อแล้วครับ แบบนี้ แล้วเราก็มาตีอยู่อีกแล้วครับตีไม่ตีตีไม่ตีอยู่อย่างนี้ครับตี แสดงว่าเงินเราไม่ได้เยอะนี่ครับถ้า12จะเข้า12นาทีนี้มันต้อง ตีนานกว่านี้แล้วครับ แต่วิลล่าทำแบบนี้กับเราครับแล้วเรามีดาบกันเวทครับเอาวิลล่าได้ครับ พยายามหนีโตโร่ครับยังฟิกยังใช้ตุ๊บวับวิบวับหนีโตโร่ได้อยู่นะครับ โอ้โห จะรอดไหมครับตอนนี้นันดอ ไหวหรือเปล่าครับ เราขอดูดเลือดคีปหน่อยครับแป๊บนิดเดียวเลือดเต็มละไอ้ดันดอ แล้วเราไปกันที่ เลนล่างครับเราไปทำเว็บเลนล่างนะสกัด คีปให้สูงทำให้สูงเพื่อที่จะเอา3ทางนะครับเพราะเราได้มาบาเล็กมา2ทางแล้วเขารีบกลับไปกันเลยนะครับเขากลัวเหมือนกันนะ3ทางนี่ก็อันตรายอยู่ครับ แล้วเราเอาบูเขามาครับเราไม่กลัวครับช็อตนี้ถ้า1-1มาเราได้หมดครับเอรันดอร์ ได้หมดครับ ว่า 1-1เอรันดอร์ก็พร้อมที่จะพิ้วครับ ช็อตนี้เราที่ดีเรายังได้บาเรกนะครับ ยังสร้างความได้เปรียบอยู่ครับ พอมีตังเราก็มาช่วยมาตี object ให้เพื่อนและเพื่อนมาช่วยด้วยครับเป็นไฮเตะ อ้าวแล้วโดนไล่มาแบบนี้เก็บช็อตนี้เราต้องเก็บให้ได้ครับนี่เกือบโดนลาดด้วย มาลาดแบบนี้ก็ต้องโดนสักหน่อยครับ แล้วเราหนีก่อนครับ อุ้ยแรงมาก แล้วก็เลือดเราไม่ได้เยอะครับต้องเข้าเข้าออกออกแบบนี้เอรันดอร์ต้องอ้าวแล้วเพื่อน เราถอยออกมาแล้วครับแล้วเพื่อนยังบวกกันต่อครับเราต้องทำ wave แล้วครับทางนี้ตายไปถึง5คนครับ ตายไปถึง4คนเราฝั่งเราแล้วฝั่งเขาไม่ตายเลยครับแล้วเราต้องทำ wave ไปอย่างนี้นะเราต้องวอล์กกลับบ้านเลยครับ เพราะว่า เชื่อได้เลยว่าเขาดันจบแน่นอน จริงๆช็อตนี้ถ้าคนไหวพริบทันนี่โอ้แล้วตัดภาพมาช่วงสปอนเซอร์ก่อนครับ กบไคลแม็กของเกมพอดีครับ add กันไปได้ครับ ผู้สนับสนุนของเราครับ ข้าวตราพีดีครับแล้วไปรับชมเกมกันต่อ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอย่างนี้เราถ้าจะยื้อเวลาอีกสักหน่อยนี่ก็ต้องขายของแล้วเกาะเกิดหรือเปล่าครับ ถ้าขายของออดเกาะเกิดนี่ก็จะเป็นการ เราไม่วิกไปแล้วครับ ทำให้บลิงไปกดโอ้ยก็ พลาดด้วย ไม่เต็มที่ครับมาหนีซะก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกันได้หรือเปล่าแต่ก็ไม่สู้ครับแบบนี้ก็แย่แล้วก็ทำให้เกมแพ้ไปแต่ตัดมาอย่างนี้เราชนะได้อีกแล้วครับ ต่อตากีฬาก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยครับ ที่เต็มที่ได้แค่นั้นครับ แพ้อีกแล้วแล้วตัดมาชนะอีกแล้ว แพ้ชนะอีกแล้วนะครับแพ้ชนะแพ้ชนะไปเรื่อยๆครับ ก็ ตัดมาอีกแล้วครับเราเป็นนาคอสอีกแล้ว ชนะอีกแล้วครับ ชนะแพ้แต่ว่าเราแพ้รัวๆมาก่อนในหน้านี้แล้วเราต้องชนะรัวๆบ้างครับ นี่เราก็กี่ดาวกันแล้วครับ เป้าหมายคลิปนี้คือคอม2 2ดาวครับ มาดูกันสิว่า เท่าไหร่กันแล้ว เพิ่งจะคอม3 4ดาวครับ แล้วช็อตนี้ตัดมา ช็อตแบบนี้เข้าสู่นาทีที่12แล้ว จบเกมได้ไหม จบเกมได้แล้วครับ หนึ่งตานะครับ ตัดกันรัวๆครับตอนนี้ victory ครับ แล้วเราเล่นเป็น กระต่ายป่าครับ เอากระต่ายมาป่าเนาะ เป็นตัวฟาร์มเร็วอีกหนึ่งตัวครับ ฟีนิกซ์เนาะ ทำให้เราบวกเป็น5ดาวครับ อีก2เกมเท่านั้นครับ แล้วกดเป็นซาต้ากลางมาครับ ตอนนี้ต้อง mid lane แล้วซาต้า ต้องเล่น mid lane บ้างแล้วครับ เข้าสู่นาทีที่12ครับเขาเกิดมา2ตัวครับ พยายามจะดันจบให้ได้ครับ เลือดเราน้อยครับ แล้วเพื่อนดันจบแบบนี้เราก็ต้องช่วยแล้วครับ บินชน1 stack 2 stack ครับ3 stack 3 stack แล้วพอแล้วครับ ลงแล้วครับ โอ้โหเกือบตายเหมือนกันครับ ฮาจิ แรงมากครับ เดี๋ยวฟอร์เรนตีบ้านไปครับ ฟอร์เรนตีบ้าน คิล่าไปเอาคนครับ ทำให้ฝั่งเขาเกิดมาอีกแล้ว2ตัวกันได้ไหม กันคลิปได้ไหมแล้วเราก็อติเข้าไปครับ แล้วเพื่อนเราตีป้อมได้แล้ว ทำให้จบเกม เป็นคอม2 1ดาวครับ คอม2 1ดาวแน่นอนแล้วครับ อีก1เกมเท่านั้น พอนะครับ คลิปนี้จะได้เสร็จสมบูรณ์ครับ แล้วตัดมาที่นาคอส นาทีที่14เข้า15ครับ ตอนนี้เราตายไปถึง6ตัวเลยครับ แล้วเราเข้าไปยกให้ครับ แล้วเราตีบ้านครับ พอคลิปเข้าแล้วเราตีบ้านเลยครับ ให้ได้จบๆกันไปครับคลิปนี้ โอ้โห ยืดเยื้อเหลือเกินครับ จบกันไปครับที่นาคอสตอนนี้แล้วไปเจอกันในพีหน้าครับเจอกัน